ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เราก็เดินทางมาสู่ EP ที่สามแล้วนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะปลงผมนาคในตอนแลงหรือตอนเย็นๆนั่นเองนะคะ ตอนแลงก็คือตอนเย็นนั่นเอง ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุบุญในครั้งนี้นำกันเด้อจ้าพี่น้องมาทำบุญนะคะทำบุญใหญ่กันนะคะ ดีใจบักแฮงเลยจ้าพี่น้องได้มาเห็นประเพณีบ้านเพิ่นเนาะอยู่บ้านก็บ่เคยไปเบิ่งจักเที่ยเด้อจ้าสู่ขวัญนาคนี่เป็นงานแรกเลยที่ข้อยมาเบิ่งเนาะได้มาเห็นได้ร่วมบุญเป็นบุญตาเป็นบุญใจแฮงจ้าพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อสู่ขวัญนาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิมาผูกแขนเอาขวัญนาคจ้าพี่น้อง ช่วงเย็นๆหรือช่วงแลงๆนั่นเองนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเนาะจ้ามาตุ้มมาโฮมเนาะจ้าผูกแขนกันอบอุ่นแฮงเลยจ้าพี่น้อง นี่ละที่เพิ่นว่าสุขใดเล่าก็ไม่เท่าบ้านเรานี่ล่ะ บ้านเราก็คือมีพี่มีน้องมาตุ้มมาโฮมอบอุ่นกายอบอุ่นใจแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง อ่าถึงคิวข้อยแล้วจ้าพี่น้องก็สิผูกแขนนาคก่อนเด้อจ้านี่ เสื้อสีฟ้าทางซ้ายมือกับเสื้อสีชมพูนี่ก็คือแม่ของผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะเองจ้าพี่น้อง มาผูกแขนนะคะ หรือว่านาคน้องเขยนั่นเองนะคะ พี่น้องก็แบบมาหลายแฮงจ้ามาตุ้มมาโฮมกันเนาะอบอุ่นอีหลีนี่จ้านี่
มาแม่อุ้ยมาแม่เพลงน่ะ เงินสิเปียกน่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะจ้าเอิ้นลูกหลานมาผูกแขนมาตุ้มมาโฮมจ้าผูกแขนนาคแล้วก็มาผูกแขน
บ่เปียก
อันลูกหลานนำเด้อจ้าขอขอบพระคุณหลายๆจ้า
อ้าวมี อุ้ยมี
อบอุ่นกายอบอุ่นใจมากเลยบ่เคยพ้อพี่น้องแบบเนี้ยครั้งแรกเลยนะคะ แบบดีใจมากและมีความสุขมากๆเลย นี่เพิ่นก็ผูกให้ผู้บ่าวเฒ่านำจ้าผูกให้สาวมักเลาะนำพร้อมเนาะขอขอบพระคุณค่ะ หลังจากสู่ขวัญนาคผูกแขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็มายืนมาตุ้มมาโฮมกันนะคะ เตรียมตัวกลับโรงแรมกันค่ะ เพราะว่าทุกอย่างก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเห็นพอข่อยว่าพี่น้อง แต่งตัวแบบอย่างหล่อแต่ว่าวิสกี้ขาวหรือว่าบักสองซาวนี่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะคะประสานพี่น้องเอ้ยบอกยากบอกซาซะบอกว่าพอเอ้ยเบาได้เบา เบาได้เบานี่ บอกเลยค่ะ ไม่มีเบาค่ะบอกเลย ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะ อี พี ต่อไปนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า